สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับชีพจรโลกนะครับคุณสุวิชัยครับ
ครับ
ภาพที่รัฐบาลพยายามวาดเมื่อวานนี้เกี่ยวกับคนที่ต้องสงสัยว่าเป็นแฮกเกอร์
อืม
นะครับมือดี เข้าไปแฮก เว็บไซต์ของสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับที่บอกวาดไว้น่ากลัวมากเลยบอกว่า
ครับ รู้หมดแล้วอายุเท่าไรชื่ออะไรจบที่ไหนมา
เป็นใช่ แล้วก็บอกว่าเป็นคนร้ายมือระดับ top five ของประเทศเลยนะเป็นแฮกเกอร์นี่ถือว่าเป็น1ใน5คนที่เก่งที่สุดของประเทศไทยนะครับ
อืมครับ ครับ
ภาพนี้น่ากลัวมากเลย แต่ว่าภาพความเป็นจริงวันนี้เมื่อมีผู้ต้องสงสัยคนเนี้ยที่เขาเชื่อแน่ว่าเป็นคนที่รัฐบาลพูดถึงเขาเนี่ยมามอบตัวเนี่ยดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยจะเป็นไปตามภาพที่รัฐบาลวาดเมื่อวานนี้เท่าไหร่นะ
ครับ อืม ทำไมเจ้าตัวเขานึกว่าเป็นเขาล่ะมีการเอ่ยชื่อไม่มีการเอ่ยชื่อในเมื่อวานนี้
ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ก็มีการประสานมีการติดต่อกัน
อ๋อครับอืม
นะครับเขาก็คิดว่าอย่างนี้ต้องมอบตัวดีกว่านะครับเหตุผลที่นายณรงค์ฤทธิ์สุขสารนะครับก็มีฉายานะในวงการเนี่ยฉายาเขาก็เป็นที่รู้จักพอสมควรนะครับ
อืม ครับ อืม
ตาเล็ก Windows 98 SE
อ๋อใช่เมื่อวานนี้มีการพูดถึงชื่อนี้อ่าฮะอืม
นะครับ อายุ 29 นะครับก็เป็นอาชีพเป็นโปรแกรมเมอร์เป็นครับก็เป็นนักพัฒนาระบบซอฟต์แวร์นะครับ
อืม ครับ
ก็เป็นคนนครศรีธรรมราชนะครับเรียนจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเนี่ยนี่คือข้อมูลที่ทางการให้มาเมื่อวานนี้
ครับ
แล้วก็สอดคล้องกับสิ่งที่เจ้าตัวบอกเกี่ยวกับตัวเองในวันนี้นะครับ
อืม
วันนี้เดินทางมา จะบอกมอบตัวคงไม่ใช่เพราะว่าไม่มีการตั้งข้อหา
ครับ
เมื่อวานนี้ขึงขังมากนะว่าจะจับให้ได้จะตั้งข้อหาแต่ว่าจริงๆวันนี้เมื่อนายณรงค์ฤทธิ์มาพบกับเจ้าหน้าที่ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ
อืม ครับ
ก็ไม่มีการตั้งข้อหานะครับนายณรงค์ฤทธิ์ก็บอกว่ายืนยันนะครับว่ามาวันนี้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
อืม
ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแฮ็กเว็บไซต์ของสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะครับ
อืม
แล้วก็สงสัยว่าน่าจะเป็นการปล่อยข่าวจากฝ่ายตรงข้าม
ตรงข้ามของใคร
ของเพราะในวงการที่เรียกกันว่า hacktivist นะครับก็คือนักแฮกเกอร์ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ก็แบ่งเป็นกลุ่มเป็นก้อนพอสมควร
อืมอืมอืม
นะครับแต่กลุ่มที่ดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวเป็นคราวมากที่สุดแล้วก็ถูกเชื่อมโยงในตอนต้นนะครับก็คือกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า Unlimited Hack Team
ครับ
ก็ถ้าจะแปลเป็นไทยคือว่าคือแฮกแบบไม่เลือกที่นะครับ
แล้ว แล้วคุณคนนี้ คุณคนนี้อยู่กลุ่มนี้หรือเปล่า Unlimited Hack Team หรือเปล่า
ถ้าเท่าจากการปฏิบัติต่อข้อมูลนะก็เคยอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็มีการแตกแยกออกมาแต่ว่าทางกลุ่มนี้ก็บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกันนะครับไม่รู้จักคนคนนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากเพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่ค่อยสอดคล้องกันนะครับข้อมูลจากทางการเมื่อวานนี้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้
อืมครับแต่ว่าวงการเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้กันอยู่ไม่กี่คนแต่ว่าผมไม่เข้าใจว่าที่คุณเฉลิมมาพูดเนี่ยเอาข้อมูลมาจาก ฝ่ายไหนยังไงได้ตรวจสอบแค่ไหนและถ้ารู้ขนาดนั้นก็ต้องโทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าตัวแล้วนะว่าเนี่ย ผมรู้แล้วนะเป็นคุณผมจะจัดการคุณเพราะว่าเสียงขึงขังมากครับวันแรกที่ออกมา
ครับก็มีการตั้งข้อสังเกตจากคนในวงการไซเบอร์เนี่ยแหละที่บอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นผู้ต้องสงสัยคนนี้จริงเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
และทางการทางตำรวจทางคุณเฉลิมมาตีปี๊บมาขนาดนี้เนี่ย
อือฮึ
มันคงไม่มีข้อมูลไม่มีหลักฐานอะไรเหลือให้จับแล้วล่ะ
ครับ
<laughs> นะครับเพราะว่า
ครับ
ผู้คนเหล่านี้เป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับถ้ามีการประกาศว่าคุณนั่นแหละจะถูกจับอย่างแน่นอนเพราะว่าไปแฮ็กเว็บไซต์ของสำนักปลัดสำนักนายกเนี่ย
อือฮึ ครับ
ก็คงไม่มีใครหรอกที่คงจะทิ้งร่องรอยไว้หรือว่า
อือฮึ
จะเก็บหลักฐานไว้เพื่อให้ตำรวจหรือคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยมาจับอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ ใช่ครับอือฮึ
นะครับ
ครับ
ในเรื่องนี้นะครับก็คงเป็นประเด็นที่คงถกเถียงกันอีกนานทีเดียวเพราะว่า
อือฮึ
มีความพยายามโยงใยนะครับจากฝ่ายรัฐบาล ไปถึงพรรคการเมืองฝ่ายค้านพรรคหนึ่ง
อือฮึ
นะครับ บอกว่าเนี่ยสงสัยอยู่เบื้องหลังนะครับมีการปล่อยข่าวว่ามีการว่าจ้างแฮกเกอร์คนนี้ถึง30กว่าล้านบาทให้มาแฮ็ก
โอ้ ครับ อือฮึ
เว็บไซต์นี้นะครับ
อือฮึ
ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ก็มีหลายฝ่ายสงสัยว่ามันน่าเชื่อถือแค่ไหนเพราะว่า ไม่มีใครพูดเป็นทางการไม่มีตัวตนนะครับแต่ว่าก็เป็นข่าวที่ถูกปล่อยออกมา
ครับ อือฮึ
สื่อมวลชนก็รายงานกันอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ
ครับ
คราวนี้ ทางพลตำรวจตรีพิสิทธิ์นะครับ
อือฮึ
เปาอินนะครับซึ่งเป็น ผู้บังคับการ ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับก็ บอกกับผู้สื่อข่าววันนี้ว่า นายณรงค์ฤทธิ์จนถึงขณะนี้ยังไม่ตกเป็นผู้ต้องหา
ครับ
นะครับไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
คือมาปรากฏตัวเท่านั้นเองไม่ได้มามอบตัว
นะครับ เป็นเพียงหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องสงสัยนะครับ
อือฮึ
ที่เชิญตัวมาวันนี้ซึ่งฟังเหตุผลของพลตำรวจตรีพิสิทธิ์ก็แปลกๆเหมือนกันบอกว่าที่เชิญมาเข้าพบวันนี้เพื่อต้องการให้ช่วยเหลือนำความรู้ด้านแฮกเกอร์มาช่วยตำรวจสอบสวนหาผู้กระทำผิดตัวจริง
ครับ ครับ
นะครับ
อือฮึ
ซึ่งวันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นข้อมูล
เอาผู้ต้องสงสัยมาจับตัวจริงนะครับ
ครับก็มีการไปค้นบ้านนะครับในวันนี้ที่นายณรงค์ฤทธิ์อยู่นะครับ
ครับ อือฮึ
นะครับช่วงนี้เราจะ ไปคุยกับ
คุณปรม
ผู้รู้คนหนึ่งนะครับในวงการนี้นะครับว่า
ใช่ครับผู้เชี่ยวชาญเลยแหละนะ
ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้แหละครับ
ครับคุณปรเมศวร์ บินสิริครับ
ครับผมครับ
เป็น ผู้ก่อตั้งกิจการอินเทอร์เน็ตและเว็บไซต์หลายแห่งนะครับอดีตเป็นนายกและอุปนายกสมาคมผู้ดูแลเว็บไทย ซึ่ง เกาะติดเรื่องนี้พอสมควรคุณปรเมศวร์วิเคราะห์เรื่องนี้ว่ายังไงครับ
ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าจะทางตำรวจจะเรียก แทบจะเรียกแฮกเกอร์ทั้งหมดเลยนะ <laughs> ที่เป็น คนดังๆหลายๆกลุ่มเนี่ย
อ๋อเหรอเรียกว่าเหวี่ยงแหไปหมดเลยเหรอครับ
มาแล้วก็เห็นมีข่าวมาว่า ตั้ง20กว่าโอ้โหผมว่า
อ่าฮะ
จะสอบปากคำกันยังไงมากมายนะฮะ
โอ้โห
ครับ
ครับอืมครับด้วย
ครับ มันเรื่องมันอย่างที่ว่าฮะผมอย่างที่เราผมก็คุยไปเมื่อเช้าว่า
อืม ครับ
ในเมื่อตั้งคณะกรรมการระดับชาติมาแล้ว มันก็ต้องหา
มีผลงานหน่อย
การให้มันดูยิ่งใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
มีระดับชาติซึ่งจริงๆแล้วเรายังไม่รู้เลยจริงๆแล้วคนทำจริงๆเนี่ยเป็นใครอยู่ในกลุ่มนี้หรือเปล่า
เออครับ แล้วปกติวิธีการที่เขาจะไปย้อนรอยเพื่อที่จะหาตัวเนี่ยเขาทำยังไงอ่ะ
ปกติเขาไม่ทำกันอย่างนี้
<laughs>
แล้วบอกอันนี้ตามปกตินะครับอันนี้อาจจะทำในรูปแบบพิเศษนี่เราก็ไม่ทราบนะครับ
เออฮะ ครับ
ปกติไม่ใช่หรอกครับปกติถึงแม้ว่าถ้าจะมีการเอาแฮกเกอร์มาจับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะดำเนินการไปในทางลับนะฮะ
ครับ อืมอืม
ว่า สมมุติว่าเราพบว่าเรื่องนี้อาจจะมีผู้สมรู้ร่วมคิดหลายราย
ครับ
เราก็อาจจะพบว่าบางรายเนี่ย เขาไม่ได้เป็นคนลงมือจริงแต่น่าจะชี้ตัวได้
อืมฮึ
ชี้อะไรได้เราก็เลยไปขอเจรจากันไว้ก่อนว่า
ครับ
กันเป็นพยาน มีงานให้ทำนะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เราทำได้
อืม เออเออฮะ
เพื่อที่จะไปให้ถึงตัวคนทำจริง
อ่า
นะฮะพอทำจับเสร็จแล้วเนี่ยจะแถลงข่าวหรือไม่แถลงข่าวก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ขณะนี้เรากำลังเจอวิธีการแบบแถลงไปก่อน
อืม ครับอืม
<laughs> พอแถลงไปแล้วคนที่สงสัยที่ชี้ไว้ตอนแรกเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ทำ
ครับ อืม
แล้วมันเหมือนกับนึกไม่ออกว่าต้องทำอะไรต่อ
ครับ
<laughs> ก็เลยเป็นภาพนี้ออกมา
ครับ อืม ก็เป็นสไตล์วิธีการเมืองครับปกติการเมืองเวลาใครว่าอะไรใครบอกเอาผมรู้นะใครเป็นคนปล่อยข่าวนี้นะ แล้วก็จะบอกว่าเนี่ยบอกได้เลยอาจจะเป็นตัวย่อ
ครับครับ
ตัวย่อนี้ตัวย่อนั้นแต่นี่มาใช้กับแฮกเกอร์นี่มันคนละอาชีพคนละแบบเลยใช่ไหมครับ
ครับครับก็ถ้าตอบแบบการเมืองก็คงใช่ครับแหมยิ่งเป็นคนใต้ด้วยนะ ก็สามารถที่จะเชื่อมโยงทางการเมืองได้
ครับ ครับ
อืม
คุณประเมศครับเมื่อวานนี้ทางการเนี่ยก็พยายามที่จะ ประโคมข่าวพอสมควรบอกว่าคนที่แฮ็กเข้าไปเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีความสามารถสูงมากเป็นระดับ1ใน5 top 5 ของประเทศไทยเลยเนี่ยนะครับแต่พอมีตัวตนจริงที่เป็นผู้ต้องสงสัยมามอบตัววันนี้นะครับก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำคุณประเมศมองยังไงครับภาพเมื่อวานนี้ที่รัฐบาลพยายามวาดมากับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในวันนี้
คือ คนเมื่อวานนี้พอดีมีข่าวมาด้วยว่า
อืม
บอกถึงวิธีการแฮ็กซึ่งมันเป็นศัพท์เทคนิคใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ว่าใช้ SQL injection นะฮะ
อืม
ผมอ่านตรงนี้แล้วเอามาเปรียบเทียบกับประโยคที่ว่าคนร้ายเนี่ยเป็นมือระดับต้นๆเนี่ย
อืม ครับ ครับ
คือมันเทียบกันไม่ได้เพราะว่าวิธีการแฮ็กมันเป็นวิธีการระดับง่าย ถ้าทำที่ให้ข่าวนะฮะ
ครับ
คือ
อ๋อครับ
เห็นช่องใส่ username password
ครับ
อยู่ช่องหนึ่งก็เลยทดลองใส่ข้อความที่เป็นข้อความสืบค้นเข้าไป
ครับ
แล้วมันก็เลยหลุดเข้าไปได้เนี่ยอันนี้เขาเรียก SQL injection
อ๋อ คือแค่ inject ฉีดเข้าไปเฉย
คือ basic มากเลยใช่ไหมครับเนี่ย
คำว่า inject เนี่ยก็คือแทนที่ผมจะลองใส่ username password ซึ่งผมไม่มีเข้าไปผมก็ทดลองใส่ข้อความที่เป็นคำสืบค้นธรรมดาธรรมดาแบบหนึ่ง
เออ
ๆอ๋อ
ซึ่งเขารู้กันในวงการแล้วบังเอิญมีคนเขียนโปรแกรมเว็บเนี่ยไม่ได้ล็อกเอาไว้ก็เลยหลุดเข้าไปได้
อืม
คือถ้าตอบอย่างนี้เนี่ย
อ่าฮะ
ไม่ต้อง1 ใน 5ฮะเอาแฮกเกอร์ธรรมดาสามัญก็ทำได้
อ่า
อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่หนึ่งว่ามัน หรือเขาใช้วิธีอื่นแต่ว่าคนให้สัมภาษณ์ไปพูดอย่างนี้อันนี้ก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อื ม
หรือมีคลิปอันหนึ่งซึ่งทางผู้ใหญ่ ให้สัมภาษณ์ว่าเนี่ยเว็บราชการเนี่ยใช้ระบบปฏิบัติการ อย่างพวก iOS หรือ Android
ครับครับ
คนทำเว็บฟังแล้วงง
อ่า
คือ iOS Android เป็นระบบปฏิบัติการที่เป็นที่นิยมในโทรศัพท์มือถือ
อ่าครับ
ใช่ใช่ใช่
สมาร์ทโฟนใช่ไหมฮะว่า
ครับ
ในวงการเว็บเนี่ยเขาไม่ใช้กันเพราะว่าโทรศัพท์มือถือมันถูกออกแบบมาให้ผู้ใช้คนเดียว
อ่า
อืม
อ่า
แต่ว่า
อืม
อืม
เว็บเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ผู้ใช้เป็นร้อยเป็นพันพร้อมๆกันใช่ไหม
อืม
มันก็ใช้เงินไม่ได้แต่ว่าพูดมาอย่างนี้ <laughs> ก็เป็นที่ตกใจ
ครับครับ
ว่าจริงๆแล้วถ้าเราต้องไปสู้กับแฮกเกอร์1 ใน 5นี่เรากำลังมีทีมอันดับที่เท่าไหร่
แต่มันมีจริงๆใช่ไหมครับว่าแฮกเกอร์ที่เป็นมือสุดยอดที่พร้อมที่จะแฮกเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยที่รอจังหวะหรือว่า มีการที่เป็นข่าวกันมาว่าแข่งขันกันลองดูว่าใครมีความสามารถมากกว่ากันอันนี้มันมีจริงใช่ไหมครับ
มีฮะมีจริงๆพวกนี้เขาคนที่เซียน
เนี่ย
ระดับเซียนจริงๆเนี่ยเขาจะไม่สนใจเรื่องชื่อเสียงอะไรเท่าไหร่ละเพราะว่าทุกคนก็รู้จักกันนะฮะรู้จักเป็นในวงการ
อืมอืม อืม
ระดับที่กำลังไต่ตัวตั้งตัวไต่เต้าอยู่ก็อาจจะมีบ้างที่
อืม
บางทีถึงกับมีเว็บเอาไว้โชว์ผลงานกันเลยว่าใครทำอะไรไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยอะไรก็เป็นระดับนั้นนะฮะ
ครับ
อืม
หรือระดับที่ เขาทำแบบเป็นอาชีพเลยฮะ
ครับ
ระดับอาชีพนี่ก็มีสายขาวสายดำคือในวงการก็จะรู้กันนะฮะแล้วจริงๆแล้วหลายๆคนที่ถูกตำรวจเรียกเนี่ยหลายๆคนก็เป็นสายดำนี้เราก็เข้าใจนะฮะ
อืมอืมอืม อืมอืม
สายดำคือว่าก็คือรับทำงานที่ไม่ถูกต้องนะฮะรับผิดกฎหมายนะฮะ
อืมอืม
อืมอืม
เข้าไปทำให้ ระบบคู่แข่งใช้งานไม่ได้
ครับ
อืม
เข้าไปล้วงความลับของระบบคู่แข่งอย่างนี้นะฮะ
อืมอืม
ส่วนสายขาวเนี่ยเขา รับตรวจสอบความปลอดภัยให้กับคนที่ทำธุรกิจดีๆเป็นเหมือนสายป้องกันโจรอย่างนี้ไปนะฮะหรือช่วยงาน
อ่าครับ
อืม
ราชการหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะแ
ครับ
อืม
ต่ว่าตอนนี้ในต่างประเทศเดี๋ยวนี้เขาก้าวหน้านะครับจนถึงขั้นว่า ประเทศหลายๆประเทศผมพูดง่ายๆแม้กระทั่งฝั่งเอเชียเองหรือทางจีนเนี่ย
ครับ
ถึงขั้นมีแฮกเกอร์ซึ่งหน่วยงานรัฐก็ตั้งขึ้นมาเองเลย
อืมครับ
แล้วเวลา
อ๋อเพื่อ อ่าฮะ
ทีนี้พอมันเกิดจากหน่วยงานรัฐจะทำอะไรก็ขาวหมด <laughs> เรื่องไหม จะทำอะไรก็เพื่อความมั่นคงหมดนะฮะจะไปเจาะข้อมูลชาวบ้านก็
ใช่ครับเออ เออ
เพื่อความมั่นคงของประเทศอะไรเงี้ย
ครับ
วันก่อนเกาหลีเหนือก็โดนแฮ็กครับ
ครับ
ที่เกาหลีเหนือยังโดนเลยครับ อืม
ฮะอย่างนั้นนะฮะเพราะว่า
ใช่ใช่
ครับ
สมัยนี้สงครามมันจู่โจมกันด้วยรูปแบบของไซเบอร์ต้องยอมรับว่าวงการคอมพิวเตอร์เนี่ย
ครับ
อืม
มันเริ่มต้นมาจาก เรือดำน้ำต่อสู้ในสงครามใช่ไหมฮะแล้วตอนนั้น
ใช่
ใครจารกรรมเรื่องการถอดรหัสได้เนี่ย
อืม
ก็จะเอาชนะเพราะว่าคนอื่นเวลาเขาสื่อสารกันเรารู้หมดเลย
ใช่
ครับ
เพราะไอการแฮกครั้งแรกในโลกมันคือการแฮกในวงการทหารพอแฮกเสร็จไอ้เครื่อง
อืม
อืม
Enigma มันโดนแฮกที่คราวนี้ก็เลยกลายเป็นรู้เลยว่าฝ่ายตรงข้ามจะเคลื่อนยังไง
อืม
ครับครับ
เพราะนั้นไม่แปลกใจที่ว่าในวงการแฮกมันถูกเอามาใช้อย่างเงี้ยครับใส่สีทางการเมืองกันอะไรกันนี่
อ่า
อืม
ก็ถือว่าใช่
อืมอืม
ครับ ครับในประเทศจีนเนี่ยมันมีแฮกเกอร์ประเภทที่รักชาติชาตินิยมมากเลยก็ทำหน้าที่แฮกแทนรัฐบาลด้วยซ้ำไปโดยไม่ต้องถูกร้องขอนะคุณประเมศใช่ไหมครับ
อ๋อครับมีหลายแบบครับ
ในเมืองไทยคุณประเมศครับกลุ่มที่กำลังเป็นข่าวเป็นคราวในขณะนี้ที่มีชื่อว่า Unlimited Hack Team เนี่ยมันคงไม่ใช่มีแค่กลุ่มเดียวใช่ไหมครับ คราวนี้คนในวงการรู้กันไหมครับว่าใครเป็นใคร
ผมคิดว่า ขณะนี้ตำรวจก็อาจจะมองกันอย่างนี้นะฮะ คือไปตั้งเบาะแสไปตั้งสมมติฐานไว้ว่าเรื่องนี้มันต้องมีคนรู้แน่ๆว่าใครแฮก
อืม
ครับ
อืม
คือคนแฮกเนี่ยไม่ได้ปิดเงียบ
อืม อ่า
และน่าจะเป็นคนในวงการสมมติเขาตั้งสมมติฐานแบบนี้ ไอการเรียกมาทุกกลุ่มมันก็อาจจะถูก มันก็อาจจะเป็นวิธีที่ถูกก็คือเรียกมาคุยที่หมดแล้วก็มีเหมือนกับว่า
ครับ
รางวัลนำจับหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
อืมอืม
อ๋อ
ในการพูดวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีการแบบ สืบจับแบบปกตินะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคอมนะปกติทั่วๆไปก็แบบนี้อยู่แล้วเช่นสมมติว่า
ครับ อ่าครับใช่คือ อืม
ตัวหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยมันชี้ไปทางนั้นแต่มันยังไม่แน่นอนชัดเจนเนี่ยเขาก็อาจจะไปใช้วิธีอย่างอื่นเช่นไปตามร้านลับของโจรว่า
ครับ
พอจะรู้ไหมร้านไหนมีอะไรเนี่ยเคยเห็นไหมถ้าชี้ได้เนี่ยเดี๋ยวมีรางวัลให้อะไรเงี้ยนะฮะ
อ่าครับคือเป็น
ก็อาจจะใช้วิธีนี้กันอยู่ครับ
ครับ ก็เหมือนที่ตำรวจเคยทำกับในคดีอาชญากรรมอื่นๆเช่นจับใครมาสักคนหนึ่งก็ซัดทอดแล้วกันว่าเป็นใคร
ใช่ครับใช่ อันนี้อาจจะเป็นความ ชำนาญของตำรวจนะฮะที่จะใช้เลือกใช้วิธีหลายอย่าง
อ่า
คุณปรเมศคิดว่าคนที่ทำเนี่ยจะโดนจับไหมท้ายที่สุด จับได้ไหมท้ายที่สุด
คือจริงๆแล้ว ผมจะบอกว่าความเสียหายเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าวัดเป็นตัวเงินจริงๆมันไม่ได้เยอะเท่าหรอกครับ
ครับ
คือข้อความที่อยู่บนเว็บนั้นนะคนเขาก็รู้ว่ามันใส่เข้าไปเอง
ครับ
มันเอาไปพิสูจน์ความจริงอะไรไม่ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับอืม
ครับ
นะฮะ
อืม
อาจโดยส่วนตัวท่านก็อาจจะรู้สึกว่าอันนั้นมัน ในภาพรวมขององค์กรบ้างแต่ว่าถามว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยมันวัดไม่ได้หรอก
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจับได้จับไม่ได้ในความหมายความเห็นของผมเนี่ยก็ยังไม่
อืม
ใช่สาระ
ครับ
ครับ
สิ่งที่รัฐบาลควรจะยึดเป็นสาระ
อืม
ก็คือหนึ่ง ทำยังไงถึงจะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกเพราะคราวหน้ามันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องนี้
อ่า ใช่
อาจจะเป็นฐานข้อมูลของประชากรอาจจะเป็นประวัติการรักษาพยาบาลของคนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะต้องมาเริ่มที่ตรงป้องกันเหตุการณ์ข้างหน้า
อืม อืม ครับอืม อืม
โดยครั้งนี้เป็นบทเรียน
อืมอืม
ครับ
นะครับ
อืม
อย่างนี้จะสำคัญกว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เราจะต้องมียังไงล่ะฮะคือในเชิงความเชื่อมั่นของรัฐบาลหรือตัวท่านนายกเองเนี่ย
ครับ ครับ
อย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาครับท่านทำงานให้ดีๆให้คนเขา
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ยกย่องอย่างเงี้ยมันก็ไอ้เรื่องนี้มันก็เป็นตลกโจ๊กอย่างหนึ่งฮะ ครับ
ครับ
พูดถึงฝีมือของฝั่งรัฐบาลกับฝั่งที่ต้องการแฮ็กเนี่ยใครสูงกว่าใคร
คนรัฐบาลก็เก่งหลายคน
ใช่ไหม
มีทีมงานเก่ง
เออฉะนั้นเขาน่าจะป้องกันได้ใช่ไหมครับถ้าจะป้องกันจริง
เขาดึงเอกชนดึงอะไรเข้ามาได้ใช่ครับ
อืม อืมอืมครับ
ครับเอาเลยครับ
ก็ยังเชื่อมั่นทีมงานที่ทำงานอยู่เพียงแต่ว่าฝ่ายการเมืองอาจจะต้อง ไม่ไปกดดันด้วยวิธีนี้ครับเช่นคอยพูดกับนักข่าวเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตอนหลังที่นักข่าวไปเนี่ยเขาก็ต้องไปจี้คนทำงานใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
ได้หรือยังคนนั้นคนนี้หามาสักคนเนี่ยอะไร
อ่า อ่า
คืออย่างเงี้ยคนทำงานจะทำงานยากแต่ถ้าให้เวลาเขาสักหน่อยนึงเงี้ยมันอาจจะทำงานได้สบายใจขึ้นแล้วก็อาจจะมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณปรเมศครับ
ครับ
ยินดีครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
และล่าสุดนะครับก็มีทาง Facebook ของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า Unlimited Hack Team ก็
ครับ
มีข้อความนะครับบอกว่าปฏิเสธว่าไม่รู้จักกับคนที่มามอบตัวในวันนี้นะครับบอกว่าไม่เคยอยู่ในกลุ่ม
อ๋อ อืม
Unlimited Hack Team ด้วยซ้ำไปไม่เคยเป็นสมาชิกของทีมเขาก็มีทีมของเขาเองนะครับก็คือหมายความว่าคือยืนยันว่ากลุ่ม
อืม
Unlimited Hack Team ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วก็คนที่มา
ครับครับ
แสดงตัววันนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องกับทีมนี้ด้วยนะครับ
ผมว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆหรอกครับเพราะว่าจะต้องมีคนพยายามจะแฮกอีกและรัฐบาลก็ต้องป้องกันฉะนั้นจะเป็นศึกสงครามที่ เรียกว่าต้องพิสูจน์ฝีมือกันพอสมควรนะครับว่าใครเก่งกว่าใครในเรื่องนี้และนี่แหละครับคือโลกไซเบอร์สมัยใหม่ที่ สิ่งที่ท้าทายรัฐบาลไม่ใช่เพียงแต่คนไปเดินขบวนไปต่อต้านไปล้อม ทำเนียบอย่างแต่ก่อนแล้วครับตอนนี้ล้อมด้วยโลกไซเบอร์ซึ่งน่ากลัวกว่าและ ป้องกันได้ยากกว่าด้วยซ้ำไปและนี่คือจับชีพจรโลกวันนี้ครับเย็นวันศุกร์ ที่จะเจอกันจันทร์ถึงศุกร์คุณเทพชัยกับผมทาง FM 90.5 และในโซเชียลมีเดียทุก กรณีนะครับเว็บไซต์ก็ดี Facebook ก็ดีเจอกัน ช่วงเช้า 9:30 นถึง 10 โมงช่วงเย็น 18:30 นถึง 19 น วันนี้วันศุกร์เจอกันวันจันทร์ 9:30 นพร้อมกับข่าวคราวที่คุณเทพชัยกับผมจะนำมาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ฟังฟังอย่างใกล้ชิดสนิทสนมครับวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ